สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้ำตาลฟอร์ดอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าคันนี้หล่อมากๆเลย รุ่นสปอร์ตขับ สี่ ยก เจ็ด วางคานช่วงล่างจัดเต็มมากๆ แล้วก็แม็กยางขอบ ยี่สิบสอง ด้วยโช้ค Profender นะคะ สุดยอดมากๆเลยสำหรับคันนี้ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่นขับ สี่ นั่นเอง ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นสปอร์ตมีทั้งขับ สอง แล้วก็ขับ สี่ เนาะ ขับ สอง จะราคารถอยู่ที่ เก้าเจ็ดสี่ นะคะพี่ๆ แรงม้าเท่ากัน แรงบิดเท่ากันเลย แต่คันนี้แต่งหล่อมากๆ อยากให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมทีละจุดเลย ว่าน้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้ลูกค้ากันไปบ้างนะคะกระจังหน้าทรง Raptor วี หก ตัวอักษรฟอร์ดสีดำด้าน มาพร้อมไฟหรี่สีขาวแบบนี้เลย ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะ ฟอนต์สามารถเปลี่ยนสีได้ ไฟหรี่สามารถเปลี่ยนสีได้ ด้านบนนะคะ สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเอง ทำเป็นสี two-tone มาพร้อมพี่ม้าก็เป็นสีขาวเช่นกันนะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เปิดปิดออโต้ได้ ไฟหน้าครอบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาพร้อม daylight อยู่แล้วนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้า Hamer นะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นกันชนหน้า Hamer รุ่น King Series นั่นเอง มาพร้อมไฟ double light นะคะ ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกในตัวเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวห่วงลาก สองห่วงแบบนี้เลย สามารถลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็ห่วงเดิมของเขายังคงอยู่จุดเดิมนะคะ สองห่วง แล้วก็กันแข้งตัวนี้มากับชุด Hamer อยู่แล้วนะคะ ส่วนกันแข้งด้านล่างปกติจะเห็นเป็นสีแดงใช่ไหม อันนี้ทำเป็นสีดำด้านนะคะของ Hamer เช่นกัน อันนี้ติดเสริมเพิ่มเติมนะคะ พอเรายก เจ็ด นิ้วปุ๊บ ทำให้เราเห็นช่วงล่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วยติดเพื่ออะไรบ้าง ช่วยกันหินกันโคลนกระเด็นเข้าใต้ห้องเครื่องเรานั่นเองนะคะ อ่ะ มาชมด้านข้างตัวรถบ้าง เนี่ย อันนี้ความสูงของเขานะ ให้ดูก่อน อันนี้สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ รถสูงมากๆเลย ยกมา เจ็ด นิ้วนะคะ สติ๊กเกอร์ก็สาดมายันด้านหน้า ซุ้มล้อ หก นิ้ว แบบมีหมุดสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมไอไลท์ช่วงล่างกันบ้างนะคะ ช่วงล่างคันนี้อย่างที่บอกยก เจ็ด หน้า เจ็ด หลัง เจ็ด นะคะ พอเรายกปุ๊บใช่ไหมคะ เราต้องเปลี่ยนตัวนี้นะ ตัวนี้คือคอม้าให้มันสูงขึ้นนั่นเอง เพื่อรับกับชุดยก แล้วก็เปลี่ยนตัวปีกนกตัวนี้ด้วยของ Profender นะคะ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงของ Profender เช่นกัน แล้วก็เปลี่ยนตัวโช้คตัวนี้นะ เปลี่ยนกระบอกด้านในนะคะพี่ๆของ Profender สองจุดศูนย์ Monotube นั่นเอง แล้วก็นี่ลองก้อนหนุนขึ้นไปอีกนะ ก็คือชุดยกชุดเจ็ดนี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ แล้วก็วางคานตัวนี้เข้าไปใหม่นะคะ เพื่อเป็นเซตของชุดยก เจ็ด นั่นเอง แล้วก็โช้คตัวนี้สามารถแยก sub tank ปรับได้ แปด ระดับเลยนะคะ ปรับได้ ตามการใช้งานของเราเลยนะคะอ่ะแม็กยางกันบ้างนะคะ ตัวแม็กตัวนี้ offset ลบถึง สี่สิบสี่ เลยนะคะ ก็เลยทำให้ล้นออกจากซุ้มเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า นิ้วนั่นเองนะคะพี่ๆ ตัวยางเป็นยางคอสมิดนะคะ ดอก AT ด้วย เหมาะสำหรับทุกสภาพถนนเลยนะ วิ่งได้ทุกสภาพถนน เพราะว่าดอกเขาเนี่ยจะไม่ลึกมาก ซีรีส์ยาง สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า ขอบ ยี่สิบสอง นั่นเองนะคะพี่ๆ อ่ะเดี๋ยวมาชมด้านข้างตัวรถค่ะ ด้านข้างตัวรถติดเพิ่มเติมนะคะ บันไดข้างของ Hamer นั่นเองนะคะ รุ่น Shadow เนาะรุ่นนี้เวลาเปิดประตูเนี่ยเขาก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เห็นไหมแล้วก็ ด้านข้างติดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อป้องกันเวลาเราเปิดประตูประตูใช่ไหมก็อาจจะโดนรถโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ป้องกันรอยได้นะคะ เบ้ารองมือเปิดก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วกันสาดข้างราวหลังคา rack หลังคาเป็นของ Hamer Solar Roof นั่นเองมาพร้อมไฟ Solar Roof แบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็สามารถเปิดปิดที่กุญแจที่รีโมทเราได้เลย แล้วก็ภายในรถได้ด้วย roll bar Hamer รุ่น Night Fury มาพร้อมไฟเบรกไฟถอยด้านหลังเลยสติ๊กเกอร์ก็สาดมายันด้านหลังเลย ด้านหลังติดเพิ่มเพิ่มเติม ครอบฝาท้ายเจ็ดตัวอักษรสีดำตัดขอบขาวกล้อง ถอยมีอยู่แล้วนะคะ ฝาท้ายได้ผ่อนแรงด้วยสำหรับรุ่นนี้เนาะกันชนท้าย Hamer นะคะ รุ่น Nova Series รุ่นนี้มาพร้อมห่วงลากสองห่วงนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างตรงกรอบป้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในนิดนึง ภายในนะคะกุญแจกุญแจ keyless สอดมือปุ๊บเปิดประตูได้เลยนะคะ เบาะของรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะได้เบาะหนังที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว ส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถตั้งความเร็ว ล็อกความเร็วได้ รับสายวางสายเชื่อมบลูทูธได้เลยที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางมีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สามารถดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลย แอร์แยกอิสระซ้ายขวา คันนี้เป็น โฟร์ wheel อย่างที่บอกสามารถหมุนปรับระบบ โฟร์ wheel ได้เลย เกียร์ออโต้ หก สปีด ไฟหน้าออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้ ถุงลมได้ถึง หก ใบเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากได้รถออฟโรดยกสูงๆแบบคันนี้ยก เจ็ด หรือจะยก สอง สาม สี่ นะคะ ยกได้หมดเลย โทรหาน้ำตาลเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็บันทึก add ไลน์หาน้ำตาลได้เลยนะคะ วันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย